สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับนิดาอยู่ที่บ้านสวนของขวัญของเราอีกแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้ค่ะ เรามาตามติดชีวิตคนเลี้ยงวัวค่ะพี่น้องค่ะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นจักเฮ็ดอิหยังแหน่ค่ะ ก็นี่ล่ะค่ะ ชีวิตประจำวันของนิดานะคะ ตื่นเช้ามากะมาตัดหญ้ากวาดเอาหญ้า อันนี้ก็หลังคูค่ะ นี่เป็นหญ้าธรรมชาติ ก่อนสิเฮ็ดอิหยังเลยค่ะ ตื่นเช้ามากะมาหาหญ้าให้งัวก่อนค่ะ <laughs> มื้อนี้ตัดหญ้าธรรมชาติค่ะ ฝนตกมาแล้ว หญ้านำคูหญ้านำแทหลายเติบค่ะ ต่างทำความสะอาดนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตัดแล้วแล้วก็กวาดเลยค่ะ กวาดขึ้นรถเลยค่ะ พู้นน่ะ กวาดกวาดขึ้นรถ มันก็จะมีเป็นหญ้าที่เฮาปลูกนำนะคะ แต่ว่านี่บ่แม่นค่ะ นิดาจะแบ่งโซนแบ่งล็อกเนาะ แต่เป็นหญ้าที่เฮาปลูกนำ แล้วก็แบ่งล็อกเป็นแปลงปล่อยพร้อม แต่ว่ามื้อนี้ค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็นี่ล่ะค่ะ มาหอบหญ้านำคูแทนา ช่วงนี้ก็ฝนตก มันก็มีหญ้าธรรมชาติขึ้นหลาย มันก็สลับสับเปลี่ยนกันค่ะ นี่ล่ะค่ะ โอ้ย ชีวิตคนเลี้ยงวัวเนาะ นี่ล่ะขับรถมาเลยค่ะ ถอยมาเลย จวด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 มาเลยค่ะ แล้วก็หอบหอบหอบหญ้าขึ้นรถ เฮ็ดเห็นจั่งซี้นี่เมื่อยแท้เด้ค่ะนี่ นี่ล่ะค่ะ ชีวิตคนเลี้ยงวัวกะ คันบ่เฮ็ดกะบ่ได้ค่ะ บ่เฮ็ดนี่ไปฮอดคอกวัวนี่ฮ้องด่าเลยเด้ค่ะ <laughs> พี่น้องค่ะ เห็นจั่งซี้นี่เมื่อยบักคักเด้ค่ะนี่ นี่ล่ะค่ะ กะจะประมาณ ตีไปว่าเกือบ 2 ชั่วโมงได้เนาะ ที่หาหญ้าเฮ็ดแล้วแล้วกะนี่แหละค่ะ หยอกหมาจ๊อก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  เสร็จแล้ว กวาดหญ้าเสร็จแล้ว เอาขึ้นรถแล้วแล้ว หยอกหมาก่อนค่ะ เติมพลังนี่ ชาร์จแบต ชาร์จแบต นี่ทั้งยิ้มใส่ ฝุ่นบักหมูอ้วน นี่ค่ะ หยอกหมาเสร็จแล้ว เฮาก็จะเอา <laughs> หยอกหมาบ่แล้ว <laughs> กอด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  <laughs> นี่ นี่ หยอกหมาเสร็จแล้วก็เอาของเก็บของขึ้นรถค่ะ จวดจาดเลยค่ะ เฮาก็จะเอาหญ้าไปให้งัวค่ะ แทนแทน มาฮอดแล้วค่ะ มาฮอดแล้ว ก็คือ นี่ก็เป็นแปลงปล่อย แต่ว่านิดาจะกวาดหญ้าลงเป็นกองๆ ให้เขาก่อนค่ะ ให้งัว ให้ลงเป็นกองให้งัวก่อน แล้วเสร็จปุ๊บจั่งจะได้ปล่อยงัวออกมาเล็มกิน ออกมากินหญ้าเนาะ นี่ก็เป็นล็อกหน้าฟาร์ม ล็อกหน้าสวน นี่ล่ะค่ะ เอาลงบ่ปานใดค่ะ เอาลงบ่เท่าเอาขึ้น เอาขึ้นนี่เมื่อยแฮงค่ะ นี่แล้วนิดาบ่ได้ใส่รางให้เด้ค่ะนี่ แต่ว่าคันจะบ่เอาเขาออกข้างนอก นิดาก็จะใส่รางอยู่ค่ะ นี่ แต่มื้อนี้สิเอาออกข้างนอกก็คือกองไว้ให้เลยค่ะ กองไว้ให้แบบนี้ ก็จะมีกระป๋องน้ำให้นำ ให้เขาแบบย่างกินได้ฟรีสไตล์เลย ให้กินได้แบบตามสบายเลยค่ะ นี่เป็นลานปล่อยงัว ปล่อยควาย นี่ เห็นบ่ค่ะ ทางหลังน่ะเป็นแปลงแพงโกลา นิดาจะกั้นล็อกไว้ โอ้ย ชีวิตคนเลี้ยงวัวนะคะ นี่ใช้เวลาเช้าหนึ่งก็จะประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ 2 ชั่วโมงได้ นี่กวาดให้เลย กินให้อิ่มหนำใจเลย <laughs> นี่เป็นลาน นิดาแยกเป็นลาน อันนี้เป็นลานเตรียมคลอดเนาะ เมื่อกี้ อันนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งค่ะ นี่ก็เป็นแปลงปล่อยคือกันค่ะ ปล่อยใส่สวนยางเลย ควายน้อยนิดานี่เปิดหน้ายางให้เบิดทุกต้นเลยค่ะ <laughs> อันนี้ก็จะกองคือกันค่ะ กองแบบนี้ล่ะ จวดจวดจวดจาดจวดจาดไปเลย ชีวิตแต่ละมื้อนะคะ ของคนเลี้ยงวัวบ่แม่นว่าสำบายเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าภายใต้เหงื่อที่แบบเฮาเฮ็ดงานหนักๆ เนาะ เฮาได้มาเห็นเขา เฮาได้มาเห็น ย่างเบิ่งสวน เบิ่งวัวกินหญ้า เบิ่งวัวควายกินหญ้า เบิ่งวัวหยอกกัน ได้หยอกวัว ได้หยอกหมาจั่งซี้ค่ะ มันก็มีความสุขเนาะ พี่น้องเนาะ เฮ็ดแล้วแล้วเฮาก็ไปนอนเว็นเด้ค่ะเนี่ย <laughs> ถ้าเฮ็ดแบบนี้ เลี้ยงวัวง่ายๆ แบบนี้ค่ะ ถ้าเฮาเสร็จภารกิจนี้แล้ว นิดาก็สามารถไปเฮ็ดแนวอื่นได้ค่ะ บ่แม่นว่าเอาออกไปแบบผูก เอาออกไปผูก ต้องมาเฆี่ยน ต้องมานั่นค่ะ อันนี้คือนิดาก็จะปล่อยเขาออกมาเลย เขาก็จะกินเป็นกองไผกองมันเลยค่ะ แล้วนอกนั้นเฮาก็สามารถ เวลาแบบต่อจากนี้ไปเนาะ นอกนั้นน่ะ เฮาก็สามารถไปนอนเว็นได้ ไปแบบเฮ็ดงานอย่างอื่นได้เนาะ พู้น จวดไปเลยเด้นิดาน่ะ วืน <laughs> ปานพากย์หนัง พู้นค่ะ อุ้ย ซิ่งบักคักค่ะ ได้เวลาแล้วค่ะ สิปล่อยน้องๆ สิปล่อยเด็กๆ ออกมานี่ ทองม้วนดื้อดื้อ นี่ นิดาจะปล่อยออกไปเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม <laughs> ใส่ทั้งวัวทั้งควาย ทั้งตำ ใส่ทั้งวัวทั้งควาย ใส่นำกันเลย นี่แหละค่ะ พอแต่เสร็จสิ้นการเอาหญ้าขึ้นรถ เอาหญ้ากองให้เขาเสร็จแล้ว ไปปล่อยเขาให้เขากินหญ้า ที่เฮาแบบได้ นี่เนาะ เฮาก็ได้เลี้ยง ได้เบิ่ง ได้นั่งเบิ่ง ได้แยง มันก็เป็นความสุขเล็กๆ น้อยๆ ค่ะ ของคนเลี้ยงวัวเนาะ นี่ล่ะค่ะ ชีวิตประจำวันก็มีประมาณนี้ค่ะ นี่เสร็จจากนี้แล้วก็จะหยอกงัวจักหน่อย หยอกงัวแล้ว แล้วก็ไปนอนเว็นค่ะ บ่มีหยังค่ะ ชีวิตประจำวัน นี่ ธนาคาร ธนาคาร <laughs> ธนาคารระยะยาวของนิดาค่ะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นจักเฮ็ดอิหยังซะแหน่ค่ะพี่น้องค่ะ บ่พอคาว คาวเดียวค่ำ เนี่ย ย่างเบิ่งงัว ย่างเบิ่งควายกินหญ้า ความสุขเล็กๆ น้อยๆ แต่ว่าตอนเฮ็ดนั้นร้อนแท้เด้ค่ะ <laughs> นี่ก็เป็นเงินฝาก เงินเก็บ เงินออมก็ได้นะคะ นี่ล่ะค่ะ เงินย่างได้เพิ่นว่า <laughs> เป็นการฝากธนาคารอีกแบบหนึ่ง ธนาคารย่างได้ <laughs> ค่ะ มื้อนี้นิดาก็เอาชีวิตประจำวันของเด็กน้อย เด็กเลี้ยงวัวมาให้พี่น้องเบิ่งนะคะ คนเลี้ยงวัวก็จะฮู้อยู่ดอกว่ามันเมื่อยส่ำใด